สวัสดีครับ วันนี้รายการน็อตไอเดียจะมาสอนพับและตัดกระดาษเป็นเกล็ดหิมะนะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ นำกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาตัดกันครับ การตัดเนี่ยตัดตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามชอบครับ
คืนรูปปั้นนั่นให้กับชาวพื้นเมืองเป็นความคิดที่ฉลาดมากเลยเฟรด ลูอิสกับบาร์นี่เป็นหุ้นส่วนในแผนการทำเหมืองเพชรน่ะ
ตัดตามใจชอบเลยนะครับผม
บาร์นี่รู้เกี่ยวกับตำนานเจกัวโรเขาก็เลยใช้มันทำให้ชาวพื้นเมืองกลัว แต่เราเริ่มสงสัยก็ตอนที่เจออุปกรณ์ทำเหมืองอ่ะ แล้วก็รู้ว่ามีเพชรอย่างเดียวที่จะทำรอยลึกขนาดนั้นบนแก้วทีละตัวบนเรือของบาร์นี่ได้ อ๋อรู้ดีสิ เห็นไหมเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนอ่ะ นี่พวกในที่สุดเราก็ได้เห็นงานฉลองที่ริโอจนได้อะ
ครับ ของผมเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กางออกนะครับ นี่ครับ เกล็ดหิมะ สำหรับรายการน้องไอเดียขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ